Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สองร้อยสี่สิบเอ็ด อยากก้าวหน้า อย่ารักษาสิ่งแวดล้อม วันนี้ครับบทความที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับการที่เราใช้ชีวิตประจำวันครับ ทุกคนอยากก้าวหน้าครับ แต่อย่ารักษาสิ่งแวดล้อมครับเพื่อนๆ มันไม่ง่ายครับที่จะขี้เกียจถ้าเราอยู่ในหมู่คนขยัน มันไม่ง่ายที่จะขยัน ถ้าเราอยู่ในหมู่คนขี้เกียจ นั่นหมายความว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามาก เพราะฉะนั้นครับตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จในแบบที่เราต้องการก็คือ ให้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราครับ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนตาม คบกับคนเดิมๆ คุยกับคนเดิมๆ ทำงานกับคนเดิมๆ เราก็จะมีชีวิตแบบเดิมๆ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพราะศัตรูของความก้าวหน้านั้นมีชื่อว่าความเคยชินครับ เราจึงต้องเปลี่ยน อีกอย่างมันไม่สำคัญว่าตอนนี้เรามีแค่ไหน แต่มันสำคัญว่าเราอยากมีแค่ไหน มันไม่สำคัญว่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหน แต่มันสำคัญว่าเราอยากไปที่จุดไหน มันไม่สำคัญว่าตอนนี้เราเป็นใคร แต่มันสำคัญว่าเราอยากเป็นใคร มันไม่สำคัญว่าตอนนี้เราไม่เก่งแค่ไหน แต่มันไม่สำคัญว่าเราอยากเก่งแค่ไหน มนุษย์ทำเรื่องมหัศจรรย์ได้เสมอครับ ขอเพียงแค่เขารู้ว่าเขาไปถึงที่จุดไหนก็พอครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบ อี พี นี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ในมุมผมนะครับ ผมเองเชื่อมั่นมากๆ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของบรรยากาศครับ ทุกคนเคยฟังทฤษฎีคบเพื่อนห้าคนไหมครับ เพื่อนที่เราคบห้าคนเป็นอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้นครับ ผมยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเราเป็นพนักงานประจำนะครับ ที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วเราก็จะสนิทกับเพื่อนครับ ห้าคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราทำงานครับ ห้าคนก็ไม่แตกต่างกันเลยครับ เพื่อนเราก็ หมื่นห้า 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 ตัวเราเท่าไหร่ครับ ตัวเราก็ หมื่นห้า จริงไหมอ่ะ ยกตัวอย่างที่สองครับ วันนี้ครับ ประกอบกิจการ เช่น เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นธุรกิจส่วนตัวครับ มีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทครับ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น นะ อ่า หนึ่งพัน ถึง สามพัน หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน แล้วแต่ครับ บางวันขายดี บางวันขายไม่ดี บางวันหยุด บางวันไม่หยุดจริงไหม แล้ววันนี้นะครับ เพื่อนที่เราจะคบคือใคร ก็คือเพื่อนที่ทำธุรกิจเช่นเดียวกับเรา เฮ้ย ของคุณเป็นยังไงบ้าง ของนายเป็นยังไงบ้าง ของมึงเป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม สาขานู้นสาขานี้ใช่ไหมครับ เพื่อนห้าคนของเราที่เราคบส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกัน โอเค ผมยกตัวอย่างที่สามครับ ก็คือทำธุรกิจครับ ที่มีเพื่อนทำรายได้หลักแสนหรือมากกว่านั้นครับ เราก็จะคุยกันเรื่องเงินแสนว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่ ได้กี่แสน ผลลัพธ์เป็นยังไง ปัญหามีอะไรบ้าง เจออะไรบ้าง เราก็จะคุยแต่เรื่องเงินแสนครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับ คือคนที่ทำธุรกิจเงินล้านครับ เขาก็คุยแต่เรื่องเงินล้านครับ ง่ายๆครับ เพื่อนที่เราคบห้าคนเป็นอย่างไร ถ้าเรามีเพื่อนที่รายได้ หนึ่งหมื่น เราคนที่หกก็ หนึ่งหมื่น ครับ ถ้าเรามีเพื่อนรายได้หลักแสน คนที่หกคือเราก็รายได้หลักแสนครับ และถ้าเรามีเพื่อนรายได้หลักล้าน สังคมหลักล้าน คนที่หกก็คือเราครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบ อี พี นี้ให้กดไลค์นะครับ ใช่ ให้กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube อสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองครับ ที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับเชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการทำงานประจำอีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ